สวัสดีครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะครับสำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนเทคนิคการเปิดหมากรุกไทยให้ทุกท่านนะครับวันนี้ขอเสนอตอนทำไมต้องเดินโคนตาเดินแรกครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าในการแข่งหมากรุกไทยในการเล่นหมากรุกไทยไม่ว่าจะเป็นการซ้อมออนไลน์หรือจะเป็นการแข่งขันออนไลน์ออฟไลน์ก็ตามแต่โดยส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะมีเซียนหลายๆท่านนะครับที่เขาเดินโคนในลักษณะนี้ครับในตาเดินที่1นะครับหรือแม้กระทั่งสีแดงเองครับก็เดินโคนมาในลักษณะนี้เช่นกันครับเป็นการเปิดโคนจากตำแหน่งคอควาย1มาคอควาย2และโคนจากฉอชิง8มาฉอชิง7ทำไมเดินโคนเดี๋ยววันนี้เราจะมาแกะกันครับว่าทำไมเขาเดินโคนกันนะการเดินโคนเนี่ยมันมีความหมายอย่างนี้ครับความหมายก็คือเราต้องการไม่ให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยได้รู้เชิงหมากของฝ่ายเราครับบางทีเนี่ยถ้าเกิดว่าฝ่ายตรงข้ามเขารู้กระบวนท่าที่เราจะเล่นเขารู้ว่าเราจะเดินเป็นรูปหมากอะไรเนี่ยมันจะทำให้เขาสามารถเตรียมตัวแล้วก็รับมือกับเราได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับทุกคนครับอย่างเช่นเราไปเดินขุนตาเดินแรกผมไม่ได้บอกนะว่าการเดินขุนตาเดินแรกมันแย่มันไม่ถูกนะครับไม่มีใครกล้าฟันธงครับแม้กระทั่งสุดยอดเซียนเขาก็ไม่ฟันธงนะว่าขุนตาเดินแรกมันแย่ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับแต่ความหมายที่เราจะมาพูดคุยกันในการเดินขุนตาเดินแรกเนี่ยมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขารู้ครับว่าเราจะออกมาเป็นรูปหมากลักษณะไหนนะครับแล้วก็ฝ่ายตรงข้ามอาจจะเปิดเนี่ยทางด้านขวามือของผมซ้ายมือคุณผู้ชมเนี่ยเข้ามาโถมโจมตีขุนของคุณก็ได้นะครับอาจจะเป็นรูปหมากที่อาจจะเป็นม้าโยงขวาหรืออาจจะเป็นม้าเทียมก็ตามแต่นะครับเพราะงั้นการเปิดโชว์ว่าเราจะเดินเป็นรูปหมากอะไรหรือกระบวนท่าไหนเนี่ยบางทีมันทำให้ฝ่ายตรงข้ามเขารู้ตัวก่อนดังนั้นเนี่ยมันก็เลยมีตาเดินนี้ครับอย่างเช่นการเดินโคนหรือการเดินม้านะครับได้ทั้งคู่หรือเราจะไปเดินเบี้ยก่อนก็ได้แล้วแต่ชอบอันนี้มันไม่มีผิดไม่มีถูกจริงๆแต่ว่าถ้าโดยเหตุผลเนี่ยการเดินโคนคือมัน safe ที่สุดนะเพราะการเดินโคนตาเดินแรกเนี่ยคุณจะเป็นอะไรก็ได้คุณจะเป็น ม้าโยงซ้ายก็ได้นะครับหรือคุณจะเป็น เม็ดซ้ายก็ได้นะครับหรือคุณจะเป็นม้าเทียมโคนสุชาติก็ได้นะครับหรือคุณจะไปเป็นรูปหมากนี่เลยครับม้าเทียมเบี้ยคู่กลาง นี่แบบนี้ ก็ยังได้เลยครับหรือคุณบอกว่าคุณไม่ชอบม้าเทียมคุณเป็นผู้เล่นสายม้าโยงขวาการเปิดโคนตาเดินแรกเนี่ย ก็ยังสามารถทำได้นะครับเพราะงั้นเนี่ยมันเป็นตาเดินที่ยอดฮิตมากครับการเปิดโคนตาเดินแรกและอย่างมันเป็นการเปิด safe ตัวเองด้วยเพราะบางทีเวลาฝ่ายตรงข้ามเปิดมาอย่างเงี้ย คือเขา ไม่สามารถยกม้าเนี่ยมาขโมยไล่กินเบี้ยเราได้นะครับอันนี้เราจะเดินเม็ดมาผูกแค่นี้เองจบเลยนะครับการเดินโคนเนี่ยมันมี ประโยชน์ ประมาณนี้นะยังไงก็ตามแต่นะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของหมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้ก็กราบขอบพระคุณทุกท่านนะรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้กันด้วยนะครับถ้าชอบสาระดีๆแบบนี้นะสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคน